ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตแปดกำแพงเพชรเข้าร่วมประชุมกรรมการบริหารสมาคมนักหนังสือพิมพ์และสื่อมวลชนกำแพงเพชรเดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องวนาลีหนึ่งโรงแรมชากังลาวริเวอร์วิวตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร สมาคมนักหนังสือพิมพ์และสื่อมวลชนกำแพงเพชรได้จัดประชุมกรรมการบริหารสมาคมนักหนังสือพิมพ์และสื่อมวลชนกำแพงเพชรโดยมีนายสอนศิลป์อินทชัยนายกสมาคมนักหนังสือพิมพ์และสื่อมวลชนกำแพงเพชรเป็นประธานในการประชุม พร้อมด้วยอุปนายก คณะกรรมการ ที่ปรึกษา เข้าร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียง พร้อมทั้งหน่วยงานศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเขตแปดกำแพงเพชรในฐานะเป็นเหรัญญิกและช่วยงานด้านการประชาสัมพันธ์ของสมาคมนักหนังสือพิมพ์สื่อมวลชนกำแพงเพชรเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วย วัตถุประสงค์ เพื่อสรุปผลการดำเนินงานของสมาคมนักหนังสือพิมพ์สื่อมวลชนกำแพงเพชรในรอบเดือนที่ผ่านมา และเป็นการกระชับความสัมพันธ์กันระหว่างภาคสื่อมวลชนและหน่วยงานภาครัฐเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคประชาชน